โอ้โหบอกบ้านเลขที่เลย ให้ไปตามหาไปขอโทษยกพานขอโทษเขา
ไม่ใช่เอาตังค์นะ
ไม่ไม่เอาตังค์ให้ไปให้มันไปขอโทษชาติที่แล้วอ่ะที่มันทำกรรมเขาไว้อ่ะ
อืม เขารู้แบบไม่รู้ทุกอย่าง
ก็ลูกมันนอนติดเตียงแล้วขยับตัวอะไรไม่ได้เลย อาจารย์ไพศาลบอกว่ามันเคยไปฆ่าคนมาแปดคนเมื่ออดีต เขาเปิดชื่อว่าปัจจุบันเขาอยู่ไหนอยู่ไหนให้ไปขอโทษเขา